ฮัลโหลสวัสดี ผมเจฟนายนี่คือรายการ SecondzCastGaming นะครับ อยู่เกมเดิมนะครับ Cube World นะครับ กลับมากับ part ที่ 7 นะครับ หรือวันที่ 7 นะครับ ตอนนี้ผมเวล49ครับ แล้วก็มีตัวคู่ใจใหม่มาแล้วครับ Angry Bird ครับ เห็นหน้าเหมือนนี้เลยตั้งชื่อแบบนี้นะครับ เฮ้ย กูหามานาน กูหามานาน เฮ้ย กูหาเถียงมานานเมื่อกลาง ทางนี้ครับ วันนี้ผมก็จะมาลุยนี่ครับเนี่ยปราสาทไอ้เนี่ย ใกล้ถึงแล้วนี่ว่าเลี้ยวหน่อยก็ถึงละ เลี้ยวซ้ายหน่อยนะถึง นี่เราจะมาลุยกันนะครับ ด้วย Angry Bird คู่ใจของผมนะครับ แล้วอาวุธก็เปลี่ยนแล้วครับตัวนี้แต่งมาด้วย นี่มีธาตุลมนะครับเห็นไหมมันจะมีป่องๆข้างหลังครับดู รอหมุนมาอีกรอบ แม่อุตส่าห์ไปแต่งมาโชว์หน่อยนะครับเนี่ยไอ้ ใส่ธาตุลมมาครับแม่ เราจะพร้อมกับ Angry Bird คู่ใจของเรา เข้าห้องไหนวะ Defeat the Rural กาล็อก เราจะลุยกาล็อก กาล็อก คาสโตนะครับ เฮ้ย ไปกันเลย ทางเข้าตั้งแต่ทางเข้าคุณมึงอยู่ไหนครับ นี่มันก็จะ Angry Bird กูเหรอครับ เนี่ยมาเป็น BGM เลย Background Music ว่าแต่ทางเข้าคุณมึงวนเจอละ โอ้โห ยังหรอก โอ้ชิต ไม่นะ Angry Bird ของข้า โอ้ ล่วงไปแล้วโอ้โหกูจะล่วงตามแล้วเนี่ย เอาอัพเลย ใส่ Angry Bird จะสู้ไม่ไหว ฟูโกะมาครับ อะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึง ทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเก็บ ผมยังสงสัยเรื่องเทียนอยู่เรามาใส่ตรงนี้ได้ปะไม่ได้ มันอยากรู้ครับว่าเทียนไม่ทำอะไรใครรู้ทำคอมเมนต์ไว้เหมือนเดิม โอ้ย ยังรอมาทีตัวเพียวโอ้ ต้องรอมาทีเซตครับ อย่ามาเยอะสู้ไม่ไหวอะไรแบบเนี้ย แบบอย่ามาเยอะกูสู้ไม่ไหวอะไรแบบนี้นะครับ บ๊อบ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  โอ้ย แม่ หนทางแบบพิชิตการล็อกคาสโตนี้ยังอีกยาวไกลนะครับแหม มันมากันแล้วใส่ต้องใช้ Angry Bird เพราะมันเป็นตัวบุกเบิกครับแหม เอาไว้เต็มกัน ต่อไปเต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 รอมาทีตัวรอมาทีตัว อู้ Angry Bird กู เชี่ย Angry Bird ตายเอาเอาเอา เอา เอา รวบยอดรวบยอด ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้โอ้โห จะโคตรไปว่า เฮ้ยไม่รัด เกิดไหนเนี่ย ทางเข้าคุณมึงอยู่ไหนวะครับ ขวางนาน ไม่ใช่ตรงนี้ เฮ้ยเหมือนจะใส่ของใหม่ได้ถ้าเอ้า แค่ขาด power เดียว ทางไหนวะ ทางไหนวะครับ เฮ้ยเจอแล้ว เก็บซากก่อน เชี่ยเดี๋ยวแย่หมดโอ้ ยังรอเรียก โอ้ ไม่มีของใช้เลย เตอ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  โอ้โหล่วง เอามั่งเอาคืนไป บอกได้เอาเฮีย Angry Bird คำว่า Angry Bird มันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว บับ สมาธิเรากูสู้ได้อยู่แล้วครับแหม ใส่งานนี้ไม่ใช่ฟูโกะครับ แหมสู้ไม่ค่อยจะได้ อันนี้มันทางหลอกนี่วะกูจะมาทำไมวะเอาเถอะเก็บเวล โอ้ เอ้ย เฮีย เกิดไหนเนี่ย โอ้ยการล็อกคาสโตมัน เป็นยากเอ้ยทวีปใหม่ ไม่สนละไปทวีปใหม่ดีกว่า Come on Angry Bird Shake that โอ้ Angry Bird อยู่ไหนวะ อ้าวแล้วทำไมไอ้น้ำไอ้หลอดข้างๆไอ้สัตว์ <laughs> เรียกว่าอะไรวะที่มันเหมือนน้ำอะครับใต้ EP ของสัตว์มันคืออะไรวะครับทำไมมันลดอะ เหนื่อยอะ เฮ้ย กินโบ ไม่ได้ไม่ได้ รู้จักจากลบ Angry Bird ซะแล้ว แต่ เฮ้ยไอ้ชิ้นนี่เคยฆ่ากูเยอะเคยฆ่ากูเยอะ เคยฆ่ากูเยอะ เอาคืนเอาคืน revenge ทวีปสตรีเลยครับนั่น ต้นไม้แม่ง จะหลากสีไปไหน ไม่ โอ้ตกเลยกู เนี่ยลองใส่ฟูโกะกัน อ่ะ มันลดวะอ๋อหรือว่าถ้าหยดน้ำหายมันจะตายหมดเลยวะ เอ้าชิต มังนะ โซนหิมะเนี่ย ก็ดีกูจะมาลุยไอ้นี่ซะหน่อย Snow Golem เห็นเขาว่ากันว่าโหดมากอะนะ ศาสตร์เหรอ ขี้ตีน แหมไอ้กีเบิร์ตตบยังโหดอะ เฮ้ยโหพักหน่อย ข้างหน้ามีเมืองเราไปเมืองก่อนดีกว่าครับ โอ้ อะไรวะนั่นอะ รู้จักนักรบ Angry Bird แล้วนักรบ Angry Bird แล้วรู้จักเปล่า บอกได้เอาบอกไปได้บอกบอกดิบอกบอกบอก บอกได้บับ นี่เอา Angry Bird มันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว นี่กูไม่พึ่งก็ได้ ไอ้เฮียนี่รู้สึกว่าจะเร็วกว่าด้วยมั้งเนี่ย แหมดิฟกว่าด้วย ว้าวว้าว เรามันเกิดให้ขี่ต่อครับเพื่อความหล่อครับเจอพอดีเลย ใน snow golem ของ คุณเธอครับ เพื่อนผมมันบอกมาครับเจอแต่ออกส้นตีนอะไรไม่รู้มันนะ โอ้ คำว่า Angry Bird มันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วจะฝุ่นกี่รอบเนี่ยเฮ้ย เอาแดกยาเหรอ อย่าแดกทีมันสู้ยากหลบอีกเอ้ยโอ้สตันคู่ มูเมนต์ทู เฮ้ยหมาโอ้ Angry Bird จงใช้ไป เอ้ย บอกแล้วมันต้องชุดนะแบบในหนังนะหนังยางหนังกระติกอะแหวนเจ้าแบบนี้นะครับ มีเสียงเอฟเฟกต์ แต่ตอนนี้สัตว์ที่ผมอยากได้จริงๆคือนี่มากกว่าเต่าอะมันแทงได้ยังโหดอะโอ้ ไอ้ชิ้นทำตกหลายรอบแล้วไอ้กี้บวยเนี่ย โอ้โห มือชุบบับ สึกจะไม่ไหว โอ้ชิตโอ้ชิต ดาบคู่ดาบคู่เหรอ โอ้ ยังหรอกผมยังไม่นี่นะครับอุ้ยเหี้ยจนต้นไม้เฮ้ย Angry Bird แต่ ตื่น บอกแล้วน้องรบ Angry Bird นะครับเป็นรายการหนักครับเห็นนะ ไง เฮ้ย บัตรสีอะไรวะเนี่ย มันได้เหมือนเดิมด้วย วูบหมาป่าขาวเหรอ มึงขาวเหรอเคยฆ่ามาเยอะเคยฆ่ากูมาเยอะ เอาคืนหน่อย revenge เฮ้ย Angry Bird ขาวอยากได้ว่ะเอา ได้ห้าเบยอะ ลิฟ อยากได้ Angry Bird ขาวอ๋อไอตัวปล่อยไข่ครับไอตัวอ้วนๆน่ะไก่ไหม <laughs> ที่ปล่อยไข่มาโอ้โหนี่มันเป็นระเบิดเหรอ <laughs> สมจริงเนี่ย งั้นตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวกระจายครับที่มันตัวเล็กๆนะครับ <laughs> กระจาย3ตัว ผมใส่ไปแดนลาวาน่าเจอตัวแดงตัวพุ่งอะไรแบบนี้ ตัวดำแล้วทางกระหายจากถ้ำอะไรแบบนี้ สีเหลืองหายจากทะเลทรายมัวแล้วเริ่มมัว เลือดไม่เพิ่มเลยกรู เอาจริงนะว่าอย่างนี้เร็วอ่ะครับว้าว แซงจีเบิร์ดเลยไม่ได้ครับเราต้องไปกับสัตว์คู่ใจของเรา เฮ้ยมีแคมป์มีที่นอนในฟวยนี่ พาไอ้กีเบิร์ดผมเวลเนี่ยครับแหม ไอ้ ทรานซัม นี่ต้องขี่มันตบอีกรอบเพื่อความหล่อ ไอวอเตอร์เอ้ย คราฟก่อน นี่ ไหนจะเจอนานๆเจอน้ำที่ครับแหม คราบยาวเลยกลู คราบไปคราบเข้าไป คราบเข้าไป เหมือนตักน้ำที่ได้ขวดครับมันแบบมันจะเสียเวลาแบบเฟ้อๆครับแหม นานไป water flux จานถูกปะวะ ทำไมสมมติถ้ามีจากล้านขวดเนี้ยแม่ แม่งกดทั้ง part นึงเลยแบบ1 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ย เต็ม เต็ม yes แล้วก็อัพ skill มายังไม่อัพเลยนี่มานี่เลยเพื่อการเขียนคีย์เบิร์ดที่เร็วขึ้น <laughs> อัพ riding มาเลยโอ้ยไอ้คีย์เบิร์ดตก เร็วขึ้นวะ เร็วขึ้นแบบนิดหน่อยนิดหน่อยอะแหม เดี๋ยวมา นิดเดียวเองอะ ดู status ตัวเองเดือ weapon rating แหม ไงล่ะ guardian นะครับแหม่ เลือดกูแม่งเหลือ73โคตรอนาถ เตียงอ่ะ โหถ้าจะโบยนี่มึงแดกเลยแต่ไม่ไหว ออก ออกก็ตัวเธอ แบบว่าไม้ใหญ่น่ากลัวจุงเบย เจอนักรบ Angry Bird นะครับนักรบ Angry Bird นี่ มึงหมุนมั่งเลย เฮ้ย Angry Bird ได้โอ้ shit มึงหลับ Angry Bird กู Angry Bird Angry Bird เหรอ บอกได้เป็นไงล่ะ โอ้โหแรงเว้ย ได้เชี่ยมาเนี่ยบวก69เนี่ย โอ้ ลองใส่ดิ ไม่เห็นใหญ่อะมันเลยกู drop มาได้ไงวะ เชี่ย ใส่เหมือนเดิมดีแล้ว มีธาตุด้วย เฮ้ยไม่ได้ต้องเดินตามทางอ่ะ เฮ้ยโอ้โหไปลง3ตัวเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเลื่อนใจเย็นเพื่อน ไม่ใช่อยู่เป็นพุ่มเหมือนครับกูเงื้อแป๊บ ไอ้แบบนี้ ครับระหว่าง Angry Bird กับแรดเราใครจะสู้ได้ครับเอออะไรวะ เฮ้ย กูเจอตัวเกียร์แล้ววิซาดไอ้เคีย Razer นี่ไง เฮ้ยเอ้าเฮ้ยว้าวไอ้สัตว์ บ๊อบบ๊อบบ๊อบ Angry Bird กูตายครับแหม่ เออ stun double triple stun เลยมึง เออ ดอทดอทนี่ดอทเฟียนในดอท แล้วก็บับอีกรอบเขาให้ เฮ้ย Angry Bird ตื่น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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ตื่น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 ชุบบับนี่ double kill ครับแม่เฮ้ย white chocolate bar ทำลายได้วะ จำไม่ได้ว่าเลี้ยงตัวอะไรครับแม่ อันนี้อ๋อ ranger เนี่ยมันจะใส่ให้หน่อย เฮ้ยเก็บของแรนานๆมาที แหมแต่พูดถึงของนานๆมาทีนี้ก็น่าเสียดาย Angry Bird ตัวขาวเมื่อกี้นะครับ ไม่น่าฆ่าไปเลยอ่ะ <laughs> จะเก็บไว้สะสมกันหน่อย แต่ว่าไปนี่มันใช้อะไร ไอ้นี่แน่เลย ตัวนี้มันใช้ อะไร chocolate bar เลยไม่รู้อันนี้น่าใช้ไว้นะครับแหมไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ กำลังพยายามมองหาอยู่ครับเนี่ย <laughs> เพื่อมันจะลงเหลือตัวให้ผมเลี้ยง จะถึงแล้ว ยังไม่เจอ golem ที่มันบอกเลยครับ snow golem นี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ frogman ปะ พวกทอก weather night โหชอบหนาวโอเคโอเค ไม่มีอะไรเลยสงสัยเฮียนั่นเก็บไปหมดแล้วมั้ง <laughs> ลายปาดฉับฉับเอ้ย เพียว ตีไป Angry Bird โอ้ ชื่อขาวทางอากาศเนี่ย ดับไปหนึ่ง ออกมาก่อน Angry Bird ดีเร็วดีเลือดดีเลือดนี่ดีเลือด Angry Bird ครับแหน่แหน่โอ้โห Angry Bird กูแทบหลับทำไร Angry Bird กู เฮ้ยไปไหนอะ ขี่เอาขี่ขี่บับ แหม สองเป็น Angry Bird จริงๆนะไหลเทียมทานหลีเลือดอย่างเร็ว เฮ้ย เฮ้ยกูเจอเตียงทันที ทำไมมันชอบมาตั้งกลางถนนวะครับ โอ้ย หน้าทีมเลยคอมัม เลือด เร็ว เต็มยัง ไง เนี่ยไหนๆเอากดผิด <laughs> อ้อมไปไกลๆกว่านี้ จะ ทำยาโอ้ เฮ้ย เราบวกเลยวะ ผมบวก68เองอะมันอัพให้เราเออนี่เลยก็ได้ จะใส่ไปอัพไปตามเวลมั้งครับแบบรีเลือดไม่ทันอะไรแบบนี้ มีบาร์เลยเก็บไว้ก่อนดีกว่าทำยากันประเด็นเรา โหนานอีกแก อะไรครับพอว่างพอค้าหมดไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้ light potion นี่มาเกี่ยวอะไรกับเตาเผาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กองไฟวะเนี่ย หรือว่าไม่ต้องใช้วะ ลองดู ไม่ต้องใช้ก็ได้นี่หว่าเดินไปเข้าไปเอาไม่ได้ เออเอาไป ไอ water เอ้ยไอ้นั่นไม่พอ heart flower ป่ะครับ แดงๆ ไม่ใช่ด้วย จำได้ว่าครับได้นะ นี่ไง อ๋อแคมไฟโอเค ไงว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกซะหน่อย ดันต้องมาคาบเหมือนเอาแบบมาเผาอะไรเงี้ยน้ำแข็งอะไรอะไรแบบนี้สมจริง เฮ้ยพอดีเลยอะ ไปเอ้ยไอ้กิบเบิร์ดค่า แต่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 เฮ้ย เฮ้ย ไก่หรือไอ้กิเบิร์ด เฮียชิคเก้นข่วย ไปเลยไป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  นึกว่า Angry Bird จุด save จะรอดนะจะรอดถ้ำเหล็กหนาปะ ขี้เกียจเปิดไฟ เนี่ยแม่งมืดตื้อ ถึงอย่างเงี้ยโอ้จะไปดูเมืองสโนว์ซะหน่อย ชิคเก้นอีกแก ไก่มันอยู่หนาวๆด้วยเหรอวะเฮ้ย เฮ้ยจะแบบ เฮ้ยเชี่ยติดพิษไอสัตว์อ๋อดาบคู่เลยนะครับผมเคยเล่นอยู่ เอ้ยอย่าแดกอย่าแดก เรียบร้อยไปต่อ เหมือนมันชิลมากครับตัวนี้แม่งชิลฟูโกะ แต่ฟูโกะแม่งฮิวได้ยังเจ๋งอะ ว้าว ถึงเมืองแล้ว เดินตามทางครับแบบได้แบบเจอเลดแมปไปด้วยอะไรแบบนี้ เขียนร้องแล้ว ปบ ขี่เข้าเมืองดีกว่ารอแบบแล้วก็ลองแบบขี่ไก่อะ แบบไหนขี่ไก่อะไรแบบนี้ หัวไม่ชนเหรอวะเอ้าลงไม่ได้ จะเปิดเช้าอะ เอา Angry Bird ไปไหนเนี่ย เชี่ย Angry Bird หาย เฮ้ยช่างแม่งอะ เอาอยู่ข้างบนไปข้างบนได้ไงวะครับ โอ้เท่เนี่ย Crafting District เดี๋ยวหาก่อน อ้าวทีงี้ถึงไม่มี ไปหาโซนเผาดีกว่า นี่อะไรวะโอ้ อันนี้เปลี่ยนค่าของ Ranger นี่มาจำได้ เปลี่ยนมั่งดีป่าวะ ของผมวันนี้ป่ะเนี่ย ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ด้วยเฮีย <laughs> เอาเปลืองตังค์ฟรีเลยก็รู้ เรือไม่ค่อยได้เรียนแล้วอัพไป5พอกันครับ เอาไปอัพไปเองกิเบิร์ดดีกว่า ตื่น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  เนี่ยโอ้โหเหลือเยอะ ใช้ได้เนี่ย ไปโซนนี้ครับ อะไรนะ Trade District อะไรนะ ว่า District หรือเปล่าวะ นี่ลาหมดเจอแล้ว เข้ามาเลยครับมันยังไม่เปิดประตูเลย อยากรู้ว่าไอ้นี่มันทำอะไรได้ อยากรู้มาก หาซื้อดาบ เฮ้ยมันมี handmade ขายแล้วเหรอสีเขียวๆเจ๋งว่ะ จะได้ไม่เปลืองที่ครับ โอเค สำหรับ <laughs> วันนี้ ก็ผมนักรบ Angrybird ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับแหมวันต่อไปอาจจะแบบมาอีกรอบเวลล้านเลยก็ได้อะไรแบบนี้อะไรพูดเลยไม่เล่นนะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับแหม ตรงนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรละ ดูร่องรอยการเดินครับแม่ ว้าน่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 า แล้วก็มาจอดตรงนี้ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย ลองนะเดี๋ยวนะ ลงก่อนเนี่ย Angrybird นี่เรา <laughs> ไปแล้วไปไป